พลเอกประวิตรร่วมวงข้าวกลางวันลูกพรรคพลังประชารัฐ สั่งสส.ลงพื้นที่รับฟังปัญหาประชาชน วันที่ 30 พฤษภาคม 2567 เมื่อเวลา 11:30 น.พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พปรช.ได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันและพูดคุยกับสมาชิกพรรคที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ โดยมีแกนนำพรรคและสส.เข้าร่วมอาทิพลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รมว.เกษตรและสหกรณ์ นายสันติพร้อมพัฒน์ รมช.กระทรวงสาธารณสุข นายอรรถกรศิริลัทธยากร รมช.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ นายไพบูลย์นิติตะวัน นางสาวตรีนุชเทียนทอง พลเอกกฤษ สโยธิน สศิพัฒนวงศ์และนายวราเทพ รัตนากร ในการพบปะครั้งนี้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันถึงปัญหาและอุปสรรคที่พบเจอจากการลงพื้นที่ ซึ่งจะนำมาใช้ในการวางแผนงานขับเคลื่อนพรรคให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนมากที่สุด พลเอกประวิตรได้กำชับให้สสทุกคนลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาและเสียงสะท้อนจากประชาชนในทุกแง่มุม ในช่วงปิดสมัยประชุมสภาเพื่อที่จะนำมาขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมในช่วงเปิดสมัยประชุมสภาเดือนกรกฎาคมนี้ นอกจากนี้พลเอกประวิตรยังเน้นย้ำให้รัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคพปรช.ตั้งใจทำหน้าที่เพื่อประชาชนและประเทศชาติ โดยขอให้ยึดถือประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักในการทำงาน เนื่องจากที่ผ่านมาพปรช.ได้ดำเนินการตามนโยบายที่ได้ประกาศหาเสียงกับประชาชนเกือบทุกเรื่องแล้ว ดังนั้นจึงอยากให้ทุกคนในพรรคสานต่อสิ่งดีๆที่พรรคตั้งใจและตั้งมั่นเอาไว้ พลเอกประวิตรกล่าวเพิ่มเติมว่าการทำงานของพรรคพลังประชารัฐต้องมุ่งเน้นการตอบสนองความต้องการของประชาชนและแก้ไขปัญหาของพวกเขาให้ได้มากกว่าที่สุด พร้อมทั้งย้ำให้ทุกคนในพรรคทำงานร่วมกันอย่างสามัคคีเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชน